น้าตุ้ม
ครับ
หิวข้าวเดียว
ใช้กินข้าวเลย
กินข้าวกับน้ำพริกหมูทอดได้ไหม
ได้ครับ ไป เดี๋ยวจะ กวนโกเล่ มักไว้สักเดียวให้มันเก้าเนื้อ มกเกยก่อนนะ
มักเคยทำน้ำพริก
หอมได้เลยจ้า ตั้งกระตะจ้า
เจอ
ใส่กระเทียมมันจะดับข้าว น้ำมันร้อนแล้วใส่หมู
ใส่
ใส่ไฟอ่อนๆไว้แล้วก็ใส่น้ำน้ำพริก ไป กระเทียม พริกถ้าว่าเจ้าเป็ดก็ใส่เยอะ ปิดตาก่อนนะ นางเอกของเราตลอดการเกยมก น้ำตาลนิดนึง มะนาว ใส่ถ้วยค่ะ เคล็ดลับความอร่อยต้องใส่น้ำล้างครก อ้าว ไฟ อย่า อย่า อย่ามาทางนี้นะ